เมื่อวานนี้นะครับก็ พลาดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงนะครับ ก็ พลาดป่าไปหลายคู่เลยนะครับ และหน้าช่องนะครับก็ที่หยิบยกมาให้เนี่ยนะครับ ก็พลาดป่าเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ขอมาแก้ตัวและจัดให้ใหม่ละกันนะครับ วันนี้ก็จะหยิบยกมาให้ 3 คู่นะครับ ก็สำหรับคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับทางด้านของนิวคาสเซิลสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่นิวคาสเซิลในกำแพง 1 ช่วงตัวนะครับผมมองว่าในวันนี้นะครับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับน่าเกลียดที่สุดสำหรับพวกเขาเนี่ยนะครับคือชนะ 1-0 และยกไปลุ้นให้ชนะด้วยสกอร์ที่ขาดดีกว่าครับเพราะว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เองถึงแม้ว่าวันนี้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับแต่กระแสไม่น่าสนใจเอาซะเลยครับและบวกกับในเรื่องของฟอร์มเนี่ยก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเสียเปรียบในเรื่องของการมาเยือนนะครับแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นและก็ในเรื่องของคุณภาพของฟอร์มเนี่ยและก็กระแสภายในเนี่ยนะครับก็ยังดูดีกว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้อยู่พอสมควรผมก็เลยมองว่าวันนี้ทางด้านของนิวคาสเซิลมีโอกาสครับที่วันนี้พวกเขาจะบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าจะขาดหรือเปล่าก็เลยเลือกที่จะไปทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับในกำแพง1ช่วงตัวดีกว่าผมมองว่ายังไงในวันนี้น่าเกลียดที่สุดสำหรับนิวคาสเซิลคือชนะ 1-0 และยกไปลุ้นให้ชนะด้วยสกอร์ที่ขาดดีกว่าครับจัดหนักจัดเต็มนิวคาสเซิลไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจัดไปครับมาต่อคู่ที่2กันเลยนะครับโบโลญญานะครับพบกับทางด้านของนาโปลีสำหรับคู่นี้ครับผมมองไว้อยู่2ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกเนี่ยคือมองทางด้านของโบโลญญาส่วนทางเลือกที่2นะครับคือมองในเรื่องของต่ำแต่ถ้าต้องให้เรื่องจริงผมคิดว่าต่ำดูจะน่าสนใจมากกว่านะครับเพราะว่าทางด้านของนาโปลีเองนะครับวันนี้กระแสไม่น่าสนใจเอาซะเลยครับแล้วก็ ในเรื่องของฟอร์มเองนะครับคู่นี้ก็ถือว่าสูสีกันมากนะครับถ้าวัดกันในช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมานะครับซึ่งทางด้านของโบโลญญาเองก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้ทางด้านของนาโปลีบุกมาเยือนเนี่ยนะครับการที่จะเก็บชัยเหนือโบโลญญาในบ้านของโบโลญญาได้เนี่ยนะครับผมมองว่าก็ยังเป็นงานยากสำหรับพวกเขาอยู่เสมอผมเลยมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่เกมจะตึงเครียดใน 90 นาทีอย่างแน่นอนถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะไปนะครับผมมองว่าน่าจะแค่เฉือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วครับจัดหนักจัดเต็มต่ำเต็มเวลาได้เลยครับรับรองครับไม่น่าจะมีถึง3ลูกอย่างแน่นอนจัดไปครับมาต่อคู่ที่3กันเลยนะครับเลกาเนสนะครับพบกับทางด้านของโอซาซูน่าสำหรับคู่นี้นะครับก็ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับโอกาสออก3หน้ามีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงมากชนะเสมอแพ้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันสุดๆเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับคือทางด้านของเลกาเนสนะครับวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับและกระแสภายในก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าจับต้องเอามากเลยผมจึงมองว่าวันนี้เลกาเนสเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเปิดบ้านและไม่แพ้เป็นอย่างน้อยอย่างแน่นอนนะครับน่าเกลียดที่สุดผมมองว่าน่าจะยันเสมอหรืออาจจะเอาชนะทางด้านของโอซาซูน่าก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วครับจัดหนักจัดเต็มเลกาเนสในกำแพงเสมอตัวในบ้านวันนี้รับรองว่าฟินจัดๆอย่างแน่นอนจัดไปครับและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้ในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันส่วนใครนะครับอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามเจอกับผมได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ